ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ กิจกรรมเปิดโลกการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยความร่วมมือของกอรมน และรายการช่วยคิดช่วยทำช่วงเด็กคิดเด็กทำของเราในวันนี้ ยังอยู่กันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร ดินแดง1ครับ จะมีกิจกรรมอะไรให้เราได้เรียนรู้กันอีกบ้าง ไปติดตามได้เลยครับ นอกจากฐานกิจกรรมทำเบเกอรี่และขนมไทยแล้ว พวกเรากลุ่มเยาวชนชาว3จังหวัดชายแดนใต้ พร้อมผู้ปกครอง ยังได้ร่วมกิจกรรมเรียนรู้ฝึกอบรมทักษะวิชาชีพ หลักสูตรทำยาหม่อง และการทำน้ำยาล้างจาน ซึ่งก็นับว่าเป็นความรู้ที่น่าสนใจใกล้ตัวเรา และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้จริงอีกด้วยนะครับ บรรยากาศการเรียนรู้เป็นไปอย่างเพลิดเพลิน คุณครูก็ตั้งใจสอน พวกเราก็ตั้งใจเรียน เราทุกคนได้ลงมือทำจริง และต่างก็คุยกันว่าจะนำกลับไปทำต่อหลังจากกลับบ้านไปแล้วด้วย บ้างก็จะทำไว้ใช้เอง และบางคนก็ตั้งใจจะทำขายเป็นรายได้พิเศษกันเลยล่ะครับ
วันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาล้างจานค่ะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็การทำยาหม่องสมุนไพรค่ะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ในส่วนของน้ำยาล้างจานก็จะมีโซฮาแลบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราหาโซฮาแลบไม่ได้ เราสามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้ค่ะว่าช่วยในการขจัดคราบค่ะ
เวลาหนูไม่เข้าใจอะไรครูก็มาอธิบายบอกรายละเอียดให้หนูเข้าใจมากขึ้นค่ะ
แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อทำเองได้ ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านค่ะ
ทั้งสนุกและได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์จริงๆครับวันนี้ พวกเรามีความสุข และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี พี่ๆกอรมนที่เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ